ก็คือเราทำทำการศึกษาร่วมกัน ถ้าเกิดเรามองฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายเนี่ยทุกคนลองดูมันก็จะเป็นกระบวนการของหน้าที่ทางการตลาดถูกไหมครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นในเรื่องของตัวทิศทางหรือพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่จะก่อให้เกิดการตัดสินใจซื้อ จริงๆแล้วนักการตลาดเราก็มีหน้าที่หลักๆห้าหน้าที่ ในขณะที่ในส่วนของพฤติกรรมของผู้บริโภคเองก็จะมีพฤติกรรมหลักๆอยู่ห้าเรื่องด้วยกันนะครับ ซึ่งในส่วนของการวางแผนนักการตลาดทำส่วนของการวิเคราะห์อันสุดท้ายนักการตลาดทำแต่ส่วนที่เป็นตรงกลางสามตัวคือการตระหนักรู้ awareness conversion ก็คือการซื้อ retention คือการซื้อซ้ำนักการตลาดจะทำส่งไปยังใคร ส่งไปยังลูกค้าโดย awareness ทุกคนลองดูนะครับ awareness เราจะทำให้ลูกค้าเกิดสองประเด็นหรือสอง stage ด้วยกันก็คือ awareness กับ interest ตระหนักรู้อย่างเดียวไม่พอต้องอะไรด้วย ต้องสนใจด้วยถูกไหมพอสนใจเสร็จขั้นตอนต่อไป conversion ก็คืออะไร พอสนใจเสร็จลูกค้าตัวที่สาม consideration จะเกิดการเปรียบเทียบ พอเปรียบเทียบเสร็จ conversion เหมือนกันก็คือซื้อ พอซื้อเสร็จขั้นตอนที่สามของเราก็จะกลายเป็น retention ก็คือการซื้อซ้ำบอกต่อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างหน้าที่ทางการตลาดกับตัวพฤติกรรมของผู้บริโภค คราวนี้ลองมาดูนะครับ องค์ประกอบที่เราเรียกว่า Digital Marketing มันมีอะไรบ้างในโลกปัจจุบัน หลายคนคงรู้จักนะครับว่าในส่วนขององค์ประกอบที่เป็น Digital Marketing หรือการตลาดแบบดิจิทัลเนี่ยก็ได้แก่ Paid Search เอส อี โอ Search Engine Optimization Content Marketing Email Marketing Lead Generation ก็คือ Lead คือการทำให้คนเนี่ยเข้ามาเจอเรา มาพบเราเยอะๆ Conversion Optimization นะครับ Analytics ก็คือการวิเคราะห์ ซึ่งเราจะคุ้นเคยมากๆ อย่างเช่นของ Google Analytics คือการวิเคราะห์ว่าใครเข้ามาเข้ามาช่วงไหนเข้ามายังไงอายุเท่าไหร่อยู่เขตไหนนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของ Automation และอีกสุดท้ายที่เราจะค้นพบกันเยอะๆ ก็คือ Social Media Marketing นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องทำความเข้าใจว่าการสื่อสารการตลาดแนวใหม่ที่เป็น Digital Marketing เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ Social Media ตัวเดียวถูกไหม มันยังประกอบไปด้วยตัวตัวองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมาย คราวนี้ลงมาดูนะครับว่า กระบวนการนะครับที่ เราเองเนี่ยจะเป็นนักการตลาดและนักการตลาดเหล่านี้จะไปสร้างกระบวนการที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเราจะทำได้ยังไงบ้างอ่ะทุกคนลองดู ตอนนี้ถ้าเกิดผมบอกว่าเราจะเริ่มกระบวนการที่เป็นการสร้าง awareness กับ interest นึกตามผมนะคำว่า awareness คือการตระหนักรู้ interest คือสนใจถูกไหม เพราะฉะนั้นการสร้างการตระหนักรู้และการสร้างความสนใจแสดงว่าสินค้าเราเป็นสินค้าใหม่จริงป่ะเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าเราเป็นสินค้าใหม่ กิจกรรมทางการตลาดที่เราจะทำทำอะไรบ้างหนึ่งต้องทำ content marketing ก็คือทำการตลาดแบบเนื้อหา ใช้แล้วหน้าขาวเจ็ดวันขาวชัวร์ถูกไหมลูก หรือสมมติเราอาจจะบอกว่าแข็งใหญ่ยาวอึด เห็นไหมเพราะฉะนั้นคำพวกนี้คืออะไร content marketing ที่จะทำให้ลูกค้าเกิดอะไร เกิดการตระหนักรู้และสนใจ หรือเป็น display video advertising คือการโฆษณาผ่านอะไร ผ่านวิดีโอถูกไหมหรือผ่านกระบวนการที่นำเสนอผ่านรูปเสียงสิ่งพิมพ์บุคคล แล้วก็ใช้ social media marketing นั่นเอง ก็คือโซเชียลทุกตัวนะครับที่จะเป็นกระบวนการที่ก่อให้เกิด awareness กับ interest ต่อไปนะครับ อันที่สองเราเรียกว่า consideration จำได้ไหม ซึ่งคำว่า consideration ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่เริ่มทำการเปรียบเทียบ conversion คือขั้นตอนในการตัดสินใจซื้อ เสร็จขั้นตอนนี้ในตัวกิจกรรมทางการตลาด หรือในส่วนที่เป็น media marketing ที่เขาใช้กันเยอะก็คือใช้ paid search ก็คือซื้อเลย เช่น อยากเรียน เอ็ม บี เอ ศรีปทุม ถามทำยังไง พอคีย์คำว่า เอ็ม บี เอ ใน Google มันวิ่งมาที่อะไรเลย วิ่งมาที่ศรีปทุมและศรีปทุมอยู่ เอ็ม บี เอ ขึ้นมาเป็นแถวที่หนึ่งคนก็ทำการตัดสินใจในการที่จะคลิกเข้าไปดูแล้วก็เปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็น paid search หรือการทำ เอส อี โอ อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือ Search Engine Optimization เห็นไหมพอสุดท้ายเกิดการตัดสินใจซื้อแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือทำยังไงให้เขาเกิดการซื้อซ้ำก็คือ retention สิ่งที่จะทำให้เขาเกิดการซื้อซ้ำอาจจะมีการส่งอีเมลขอบคุณลูกค้า อีเมลติดต่อกับลูกค้าทำ automation แล้วก็ทำการวิเคราะห์ที่เราเรียกว่า analytics นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าการทำ digital marketing เนี่ยนักการตลาดทั้งหลายต้องศึกษาแบบนี้แล้วเราไม่ต้องคิดอะไรเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่ทำให้เกิดการตระหนักรู้การตัดสินใจรู้ หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจเลือกซื้อ การซื้อซ้ำเราก็สามารถที่จะเอากระบวนการที่เป็น digital marketing มาใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ เรายังพบว่าไอ้ส่วนของกระบวนการที่เป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ย หลังจากที่เราดูถ้าเป็น awareness หรือ interest จำได้ไหมครับ ผู้บริโภคจะมีพฤติกรรมยังไงนะครับ ถ้าเกิดการตระหนักรู้ การสนใจ ลูกค้าก็จะอ่าน เห็นไหมครับ อย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้คือเขาก็จะไปหาข้อมูลถูกป่ะ แล้วก็ไปอ่าน อ่านอะไร อ่านบทความที่เกี่ยวข้องกับผมแห้ง พอมันเกี่ยวข้องกับผมแห้งเสร็จเขาก็จะไป search Google เห็นป่ะ search Google เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการซ่อมแซมบำรุงผมที่มันเสีย fix damage hair และหลังจากนั้นเขาก็ไปหาอะไร หาบอกใช่ไหมลูก หาบอกต่างๆ ว่าเฮ้ย การดูแลรักษาเส้นผมควรทำยังไง นี่คืออะไร นี่คือพฤติกรรมของลูกค้าในปัจจุบันจริงป่ะ ในการที่จะเริ่ม awareness แล้วก็ interest พอหลังจากนั้นเขาจะทำยังไง เขาก็เริ่มทำการเปรียบเทียบ และการเปรียบเทียบตรงนี้ พอเปรียบเทียบเสร็จแล้ว เขาก็จะเริ่มทำการตัดสินใจซื้อที่เป็น conversion เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะเริ่มอ่านเกี่ยวกับแบรนด์ว่าแบรนด์ไหนที่บล็อกเกอร์แนะนำแบรนด์ไหนที่ดี พอแบรนด์ไหนดีเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะเริ่ม search เข้าไปสู่อะไร เข้าไปสู่เว็บไซต์ของบริษัทที่เขาเกิดทำการเปรียบเทียบ แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะทำการเปรียบเทียบ Product ในแต่ละหน้าจอต่างๆ เพราะคือจริงๆมันก็ไม่ได้ดูแค่เว็บไซต์เดียวถูกไหมเขาก็จะไปดูเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์สองเว็บไซต์สามแล้วแต่ละเว็บไซต์เขาก็เกิดการเปรียบเทียบกัน แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไป เจาะไปที่เว็บไซต์ที่เขาต้องการหรือที่เราเรียกว่า find a deal on a website แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อ ก็สามารถซื้อได้ในเว็บไซต์ หรือสามารถสั่งออนไลน์ได้เลยที่เราเรียกว่า purchase the product นะครับพอสุดท้ายหลังจากซื้อเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนนี้เรานักการตลาดสมัยใหม่ต้องไม่ลืมคือการทำ retention ก็คือการซื้อซ้ำหรือการที่ลูกค้าจะต้องอยู่กับเรานานๆ มีใครบ้างซื้อซื้อแชมพูแล้วใช้ขวดเดียวตลอดชีวิตไม่มีถูกไหม เราก็ จะใช้ในส่วนที่เป็น retention เพราะฉะนั้น retention ในที่นี้คืออะไร วิธีการก็คือเราทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้า receive ก็คือได้รับข้อมูลข่าวสาร วิธีการต่างๆ ในการถนอมเส้นผม ว่าเขาจะมีวิธีการในการถนอมเส้นผมยังไงนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะส่งข้อมูลในการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ให้เขาเห็นทางด้านโซเชียลมีเดีย